ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้นะครับ เครื่องมันแรงไม่ขึ้นครับล้างคาบูเสร็จแล้ว ก็ยังเร่งไม่ขึ้นครับ เป็นเพราะอะไรนะครับ จะพาพี่น้องมาแก้ปัญหากันอยากให้พี่น้องรู้จักกับปัญหานี้นะครับ เพราะว่าก็เห็นบ่อยๆนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่องครับ Echo นะครับ เอ ที สองสองสาม นะครับ เครื่องเล็กๆครับ เลขไม่ขึ้นครับ ผมก็เลยอยากจะมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ มาถอดดูท่อไอเสียก่อนครับ เพราะว่าผมผมรู้แล้วนะครับ ถอดดูแล้วนะครับ แต่ว่าตัวตัวท่อนี่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็ยังโล่งอยู่นะครับ ก็ยังโล่งไม่มีอะไรนะครับมืดหน่อยครับ มองไม่ค่อยเห็นครับ อากาศก็มืดหน่อย แต่ว่าก็โล่งอยู่นะครับ ปกติ มาดูตัวนี้ครับ อยู่กับรูของเสือสูบนะครับ ทางไอเสียนะครับนะครับ มองเห็นไหมครับ ก็มีแรงมันก็ไม่เต็มที่นะครับเอาลูกสูบขึ้นก่อนครับ นี่ลูกสูบลูกสูบวิ่งดูนะครับ ปกตินะครับ ปกติมันจะรูใหญ่กว่านี้นะครับ ต้องเอาลูกสูบขึ้นมาปิดบังไว้ก่อนครับ เผื่อว่าเราจะทำความสะอาดนะครับ นี่ครับ ถ้ามองอยู่ข้างนอกกล้องมันมันมันจะรูเล็กๆนะครับ แต่เข้าในกล้องใหญ่นะครับ เราต้องเอาออกครับนะครับ เราต้องเอาไขควงแบนหรือใบเลื่อยตัดเหล็กที่หักแล้วนะครับ มามาเชาะออกนะครับ แล้วก็เป่าออกนะครับ ให้มันโล่งนะครับ มันจะโล่งใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้ามันโล่งมันจะแรงนะครับ เวลาเร่งมันจะจะแรงได้แบบไม่ต้องไปเร่งแรงนะครับ มันจะแรงเองนะครับ ตัดหญ้าอย่างนี้ แต่ถ้าอย่างนี้ตัดหญ้ามันก็ยังว่าครับ แรงก็กลางๆเร่งขึ้นก็จะหมด ทางไอเสียนะครับ มันดันออกยาก แต่ถ้าปิดไปกว่านี้อีกนะครับ มันจะเป็น ไอน้ำมันจะไปดันออกทางไอดี เพราะว่ามันออก ทางไอเสียไม่ ไม่สะดวกนะครับ มันก็จะถูกดันออกไปทางไอไอดีอีกด้วยนะครับ ถ้ามันผิดปกติล้างคาบูอะไรมันก็มันก็ไม่แรงเสียงมันแปลกๆไปเหมือนเหมือนเราเป็นหวัดอย่างนี้นะครับ เหมือนจะแรงแต่ไม่แรง จุดนี้สำคัญนะครับ ต้องถอดดูนะครับ เครื่องเวลานานๆหลายปีมันก็สะสมเขม่านะครับ เป็นของธรรมดา ทุกเครื่องครับ ต้องทำความสะอาด แกะนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับ มาแคะด้วยนะครับ ตอนแรกผมจะเอาไขควงก่อน แข็งมากเลยครับ มันแข็ง เป็นตะกอนแข็ง เหมือนหินเลยครับ แต่ว่าเราก็ระวังลูกสูบเราด้วยนะครับ อย่าไปทิ่มไม่เกินไปลูกสูบมันเป็นโลนะครับ อาจจะ เป็นรอยได้ ก็ แค่ข้างๆนะครับ ที่เข้าไปใกล้ๆเสื้อสูบแล้วก็ระวังหน่อยนะครับ บางทีจะไปโดนแหวนถ้าแหวนมันขึ้นไม่สูงสุดนะครับ อันนี้ผมยกแหวนขึ้น สูงสุดนะครับ ก็ไปโดนแต่ตัวลูกสูบ มีใบเลื่อยตัดเหล็กอย่างนี้นะครับ ก็มาขัดได้ ตัวช่วยก็หลายอย่างครับ ก็ ถ้ามีอะไร เฉาะได้นะครับ เฉาะออก อันนี้เป็นแบนเล็กๆ ช่วยในตรงที่มุมมันเล็กครับ เอาลมเป่าออกครับ ถ้าเอาปากเป่าก็คงจะไม่เต็มที่ ถ้าไม่มีปั๊มลมก็ใช้สูบ สูบจักรยานอะไรก็ได้นะครับ คงมองเห็นนะครับ มัน แคะออกแล้วนะครับ แคะออกแล้ว แต่ว่ายังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะออกอีก ก็มีเป็นบางส่วน อันนี้เห็นไหมครับ มันกว้างนะครับ ออกจะเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับ ทีแรกมันจะเป็นมุมปิดบัง ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็แกะข้างๆออกไปแล้วนะครับ นี่ ก็มุมนี้ก็ออกแล้วครับ มันมันดำลูกสูบดำเฉยๆนะครับ นี่ ก็มุมนี้ ทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับก็จะเป่าอีก ให้ดีก็น้ำมันเบนซินครับล้างเข้าไปเทเข้าแล้วก็เทออกแล้วก็เป่านะครับ ให้คราบเขม่ามันออกนะครับ ตรงไหนมันรูมันช่องแคบๆก็ไขควงเล็กๆอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับโอเคนะครับอันนี้แคะหมดแล้วครับ มันได้แล้วครับ ก็มี ไขควงไปโดนลูกสูบหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย เพราะว่าลูกสูบก็เป็นรูนะครับ แต่จริงๆต้องให้ถอด ถอดเสื้อสูบออกมาจะดีนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจครับ ก็เลยไม่ถอดก็เป่า ให้ฝุ่นมันออกมาหมดนะครับ ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมจะตัดไปตอนประกอบเสร็จเลยนะครับจะสตาร์ทเลยนะครับ ประกอบ หลังคาเข้าเสร็จนะครับทีนี้ก็มาสตาร์ทนะครับ อีกชกนะครับ เปิดชกคืนครับ เสียงจะเร่งไปหน่อยครับปรับเบาลงก่อนครับ เดี๋ยวผมจะเร่งนะครับ นะครับเสียงมันเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าท่อไอเสียนะครับมันโล่งนะครับมันก็ แรงได้ครับเพราะว่าทางออกมันมันกว้างนะครับมันก็ระเบิดออกได้ดีนะครับ แรงไม่พอนะครับ น้ำมันอะไรก็ดีหมดนะครับ ดัดหมดแล้ว มันก็ยังแรงครึ่งครึ่งกลางๆเหมือนเหมือนถ้าเป็นคนก็เป็นหวัดนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว คอของไอเสียข้างในเสื้อสูบ ตัวท่อก็ยังมีส่วนนะครับบางทีเขม่า เป็นตะกอนมาปิดที่รู มันก็ติดเร่งไม่ได้ครับติดขึ้นบางทีก็จะดับพอจะเร่งก็จะดับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งอีกนะครับสาเหตุ ครับให้พี่น้องมารู้จักกับ ปัญหาตัวนี้นะครับ แล้วเครื่องมีปัญหาก็ เอาไปคำนวณนะครับ คิดหาทางแก้ไขกันอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ใช่น้ำมันก็เป็นที่ทางออกของไอเสียอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ